อ้าวมาแพ้
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
มามาชนะ โอ้มันก็กึ๋ยมันก็กึ๋ยมันก็กึ๋ย โอ้โห พร้อมยัง หนึ่งสองสาม มามาชนะ โอ้มันก็กึ๋ยมันก็กึ๋ย มามาชนะ เหมือนกันโอ้มันก็กึ๋ยมันก็กึ๋ย อ้าวมาแพ้ โอ้มันก็กึ๋ยมันก็กึ๋ยมันก็กึ๋ย อ้าวมาแพ้
มาเร็ว